ไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ติดต่อกันนะคะก็เลยแบบเหมือนฟันมันห่างพอใจค่ะถอดมาแล้วฟันสวยมากเลยค่ะราคาดีคุณหมอน่ารักก็เลยแนะนำเพื่อนมาแล้วสองคน สวัสดีค่ะชื่ออริสราค่ะอายุสามสิบสามปีค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจมาจัดฟันที่
จริงๆเคยจัดแล้วรอบนึงแล้วก็เหมือนไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ติดต่อกันนะคะก็เลยแบบเหมือนฟันมันห่างก็เลยจริงๆอยากให้คุณหมอมาแบบดึงให้มันชิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วรู้จักคลินิกที่นี่ได้ยังไงคะ
จริงๆรู้จักทางออนไลน์ค่ะเห็นใน Facebook แล้วก็ลอง search ดูว่าสาขาที่ไหนใกล้เราที่สุดก็เลยมาเจอสาขาลาดพร้าวค่ะแล้วก็เข้าไปดูรีวิวรีวิวดีก็เลยลองมาค่ะก็เลยได้ทำเลย
รู้สึกยังไงกับตัวโปรจัดฟันรอบสองบ้าง
จริงๆเห็นโปรแล้วก็รู้สึกว่าเออราคามันไม่ได้ไม่ได้แพงมากค่ะแล้วก็มันจัดอยู่ที่สิบแปดครั้งก็เลยลองลองเข้ามาปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่นี่ก่อนก็เลยพอได้คุยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจทำเลย
ให้พูดถึงคุณหมอนิดนึงค่ะคุณหมอเป็นยังไงบ้าง
คุณหมอน่ารักมากเลยค่ะเลือกที่จะทำกับคุณหมอคนนี้ค่ะ
แล้วรู้สึกพอใจกับผลลัพธ์ไหมคะ
พอใจค่ะฟันชิดสวยค่ะก็เลยรู้สึกชอบมากค่ะ แนะนำค่ะจริงๆแนะนำมาแล้วสองคนแล้วก็ปัจจุบันก็สองคนนั้นก็ทำอยู่ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าที่นี่ราคาดีคุณหมอน่ารักพนักงานบริการดีค่ะแล้วก็สะอาดมากอะไรเงี้ยคลินิกดีค่ะก็เลยแนะนำเพื่อนมาแล้วสองคนค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ